ผมว่าเป็นโครงการที่ต้องบอกว่ามัน unique มากนะครับ การจะมีที่ดินแปลงหนึ่งแล้วมาสร้างบ้านหลังหนึ่งได้ใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ยผมว่าหาได้ยากมาก มีฟังก์ชันเนี่ยเยอะมากมายให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยอยู่ได้สบายๆเลย การที่บ้านจะทำให้ทุกคน happy ได้ต้องอยู่ในจุดที่เดินทางสะดวก พาลูกไปโรงเรียนนะฮะ พาลูกไปเล่นโน่นเล่นนี่ถ้าอยู่กลางเมือง facility ทุกอย่างมันก็ครบ ที่ตรงนี้เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ผมว่าก็เหมาะที่จะเป็น home office ได้ด้วยสำหรับคนที่อาจจะมีกิจการส่วนตัว จริงๆ หลักการทาง real estate เนี่ยความจำกัดของทำเลเนี่ยทำเลที่อยู่กลางเมืองทำเลที่มีความหนาแน่นของชุมชน เป็นย่านที่มีความเจริญอยู่ mass transit ทั้งหลาย เรื่องรถไฟฟ้า เรื่องอาคารขนาดใหญ่ เรื่องออฟฟิศขนาดใหญ่ เรื่องคอนโดมิเนียมรอบๆ การลงทุนเยอะๆเนี่ยในทำเลที่มี density สูงเนี่ยโอกาสที่ราคา property ในโซนนั้นๆ จะมีโอกาสเพิ่มขึ้น มันก็จะมากกว่าโซนอื่น